สวัสดีครับ วันนี้ก็ พอดีไปเจอใน อะไรล่ะ YouTube นะครับเขาบอกว่า ซับหมึกเต็มอ่ะ <laughs> มันล้างได้นะครับ ผมก็เลยถอดมาล้างบ้างนะครับ โอ้โหแบบ ที่จริงก็ไม่ควรล้างหรอก โอ้โห ดูสิ อย่างเยอะ ถ้าแม่มาเห็นนี่แม่คง เอ๊ะ ทำอะไรอ่ะ แบบว่าดำมากนะครับ ไม่กล้า เอามือจับเลยนะครับ ใช้มา นานเลยนะครับ ไอตัว Epson ของผมนะ เดี๋ยวยังไงล้างเสร็จ ผมก็จะเอาไปตากเนาะ ดูเนี่ย ไม่รู้มันจะ ดีคืนมาไหม คือมัน เคลียร์ซับหมึกบ่อยนะครับ คือผมทำความสะอาดหัวมันบ่อย คือมันเป็นเส้นเป็นอะไรเนาะ ทำบ่อยมันก็เลย เต็มนะครับ <laughs> มันหลายปีด้วยแหละ เป็น Epson L300 เนาะ พิมพ์ไปก็เป็นสีเป็นคลื่นอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องล้างหัวพิมพ์ ทำความสะอาดแบบขั้นสูงนะครับ ถ้าใครใช้ Epson ก็คงจะ เคยทำ ไม่รู้มันจะล้างสะอาดไหม แต่อย่างเยอะนะครับ ผมว่าหมึกในนี้นะมัน2 ขวดละมั้งเนี่ย ล้างยังไงมันถึงจะสะอาด โอ้ พอดีเอามือหนึ่งขยำนะครับ กล้องก็เลยหนีออก <laughs> ก็มารอดูนะครับ ล้างสะอาดแล้วก็จะไปตากให้มันแห้งนะครับ แต่หมึกอย่างเข้มข้นเลยนะครับ นี่น้ำคงไหลไปถึงหน้าบ้านนู่นละมั้งเนี่ย ก็ต้องเคลียร์ให้มันเรียบร้อยนะครับ แม่มาเห็นนี่คง เล่นอะไรเนี่ย <laughs> ก็ เผื่อหลายคนนะครับของผม รอบล่าสุดที่ล้างอ่ะ มันซึมออกมาเลอะโต๊ะ <laughs> อะไรวะก็เลย ลองหาดู มันก็มีหลายคนที่บอกว่าซื้อใหม่มาเปลี่ยน ก็คงจะดีกว่านะ ของเก่ามันก็ใช้มานาน เดี๋ยวถ้ามันไม่ work ผมคงต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเครื่องมันก็ยัง พอใช้ได้อยู่ ถึงแม้สีมันจะไม่ได้ แจ่มมากเหมือนใหม่ๆเนาะ แต่มันก็ยังปริ้นขาวดำได้อยู่ เครื่องก็ไม่ใช่ถูกๆ ซื้อมาตั้ง เกือบ 5,000 อ่ะ ยังไงเราก็ต้อง ดูแลมันหน่อยนึงเลยนะครับ โอ้โหดูตั้งนานแล้วยังสียังเข้มอยู่เลยนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะเอ่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนวิธีการเอาออกติดตั้งเดี๋ยวตอนใส่คืนก็ค่อยดูนะครับ